ค่ะ
ครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่นอะไรที่แปลกๆเนี่ยนะคะก็คือว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาเอาซอสพริกเนี่ยนะคะเทลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วก็เอาเม็ดพริกเนี่ย
ครับ
นะคะลงไปในอ่างอาบน้ำด้วยก่อนที่จะลงไปนอนแช่นะคะไม่รู้ว่าชอบความเผ็ดร้อนหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ
อืม นี่พริกเลยเหรอฮะโอ้โห
เนี่ยซอสพริก 1,250 ขวดเทลงไปในอ่างอาบน้ำ
โอ้โห ครับ
แล้วก็เม็ดพริกอีกนะคะแล้วก็นอนแช่นะคะ
โอ้
โอ้โห
สีแดงเลยนะฮะอื้อหือ
นั่นแหละนอนไปไม่กี่นาทีเป็นไงล่ะ
แสบแล้วฮะ
เอาละ โอ้ my god เลย
อ๋อ
นะคะปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาทันที
ครับ
นี่ต้องการจะพิสูจน์ว่ายังไงล่ะโอ้ฉันเจ๋งหรือยังไงเอากินด้วย แช่ไม่พอกินอีกต่างหากนะคะ
อื้อหือ
อาจจะได้สักนานแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคะ โอ
โอ้ครับอื้อหือ
้ เอา โอ้เป็นไงเนี่ย
โอ้โหถึงอื้อหือ
ตายแล้วโอ้ตายแล้วเป็นไงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยดินพลาดอะไรเนี่ย แล้วเนี่ยมันเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากตายแล้ว
เห็นแล้วแสบนะฮะ เข้าตาเข้าจมูกเข้าปากไปหมดเลย โอ้โห
เอา
อื้อหือ
ก็ทำเองอะดู
อา
ทำไปเพื่ออะไรนะคะต้องการจะพิสูจน์ว่าโอ้โหฉันเจ๋งนะคะ
เป็นไงล่ะฮะ
พอถึงเวลาร้องลั่นเลย
เออ Oh my god Oh my god เลยนะฮะ
นะคะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเป็นไอเดียที่
เออ
นะไม่ควรจะลอกเลียนแบบมันก็น่ากลัวนะสีแดงอย่างกับเลือดนะคะ
ครับ อืมเราพลิกด้วยนะฮะ
ค่ะ